หลังคัดเลือกหนังไทยกว่า 40 เรื่องที่ออกฉายระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2555 ถึง 30 กันยายน 2556 ในที่สุดสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ก็มีมติให้หนังระทึกขวัญเรื่องเคาท์ดาวน์ซึ่งทำเงินไปไม่ถึง 30 ล้านบาท เป็นตัวแทนหนังไทยไปลุ้นรางวัลภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม บนเวทีออสการ์ครั้งที่ 86 ค่ะ งานนี้นะคะกอล์ฟธันวารินนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยก็ลุ้นสุดตัวให้หนังไทยฉีกแนวเรื่องนี้
ที่ผ่านไปได้เป็นนายก ทางอาจารย์ก็
เข้าตาคณะกรรมการผ่านไปถึงรอบสุดท้ายให้ได้
ให้คนได้ชมเนี่ยเขาสามารถจะเข้าถึงได้ง่ายคือไล่เป็นขุยมาเลยเนี่ยทุกคนมีแนวทางหนังเกริ่นนิดนึงก่อนที่จะเป็นผู้ตัดสินท่านนี้
หลังบ้านเราส่งหนังไทยไปร่วมประกวดตั้งแต่ปี 2527 แต่ไม่เคยหลุดรอดไปถึงรอบสุดท้ายสักทีค่ะ
ก็คิดว่าคณะกรรมการส่วนใหญ่น่าจะมองถึงความเป็น international ของหนังด้วย แล้วก็มันยังมีความเชื่อแบบไทยๆ ผสมกับความแนวหนังที่เป็นดูเป็นฝรั่ง มันก็น่าจะเข้าตาฝรั่งได้ ก็หวังอยู่แล้วทุกปีว่าน่าจะมีประเทศไทยสักเรื่องหนึ่งติด1ใน 5 เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็หวังกับเขาดาวนะครับว่าน่าจะเป็นทำให้ เป็น1ใน 5 ที่เข้ารอบสุดท้ายให้ได้ค่ะ
โดยสถาบันศิลปวิทยาการภาพยนตร์สหรัฐอเมริกาผู้จัดงานออสการ์จะประกาศรายชื่อหนัง 5 เรื่องที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย ในวันที่ 16 มกราคมปีหน้า ก่อนประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่ 2 มีนาคมค่ะ